บ้านดอยจำปี หมู่ที่ เจ็ด ตำบลป่าสัก อำเภอ Chiangsaen จังหวัดเจียงฮาย เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ส่วนมากจาวบ้านใจ๊พื้นที่ว่างหื้อเป็นประโยชน์ในก๋านสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารหื้อกับครัวเรือนและชุมชน พอกิ๋น พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น และยังสามารถเผื่อแผ่แบ่งปันไปหื้อเปื้อนบ้านได้ จึงทำหื้อเกิดความยั่งยืนและเปิ้งพาตนเองได้อย่างสมบูรณ์ บ้านนี้มีหื้อปลูกผักไว้กิ๋นเอง วัตถุประสงค์เพื่อสร้างพลังความต่อเนื่องในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารอย่างยั่งยืน ลดรายจ่าย สร้างรายได้ทั้งระยะสั้น ระดับครัวเรือนและระดับตำบล ทำให้มีพืชผักที่มีคุณภาพบ่มีสารพิษตกค้าง เกิดความปลอดภัย ถ้าเราคิดจะปลูกผัก ต้องตระหนักถึงคุณค่าของการปลูกผัก ที่สำคัญคือทำแล้วต้องมีความสุข สุขกายที่ได้มีอาหารที่ดีปลอดภัย สุขใจที่เราได้ปลูก และสุขร่วมกันที่ได้แบ่งปัน
ตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้ารีบไปที่แปลงผักน้อยต้องหมั่นคอยรดน้ำทุกวัน พรวนดินใส่ปุ๋ยเพื่อให้ผักงอกงาม ทั้งเช้าและค่ำดูแลอย่างดี เฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต จะได้เก็บไปฝากทุกคน ผักบุ้งไปฝากคุณย่า แตงกวาไปฝากคุณปู่คะน้าแบ่งให้คุณครู และเพื่อนๆทุกคน คุณตาคุณยายพ่อแม่พี่น้องอย่าบ่นอย่าน้อยใจนะจะได้กินผักแน่นอน ก่อนจะนอนก็คิดถึงถึงวันที่ได้สุขใจวันที่มีผักไปให้กินกัน หนูอยากจะเห็นเห็นทุกคนรอบบ้าน มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ลา ลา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  ลา ลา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  เฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต จะได้เก็บไปฝากทุกคน ผักบุ้งไปฝากคุณย่า แตงกวาไปฝากคุณปู่คะน้าแบ่งให้คุณครู และเพื่อนๆทุกคน คุณตาคุณยายพ่อแม่พี่น้องอย่าบ่นอย่าน้อยใจนะจะได้กินผักแน่นอน